บนโซเชียลแชร์คลิปแนะนำว่าผู้สูงวัยควรดูคลิปนี้แล้วทำตามยืดกล้ามเนื้อหลังหลังจะได้ไม่ค่อม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทตรวจสอบกับภาควิชาออร์โธปิดิกส์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับคลิปแนะนำการยืดกล้ามเนื้อหลังจะได้ไม่ค่อมแบบที่เขาแชร์กันนี้จริงไหมครับ
ท่าที่ได้ดูจากในคลิปวิดีโอก็เป็นท่าที่เป็นการบริหารกล้ามเนื้อบริเวณสะบักแล้วก็หัวไหล่ซึ่งถามว่าถ้าเกิดว่าเราบริหารกล้ามเนื้อพวกนี้เนี่ยก็จะสามารถปรับในเรื่องของบุคลิกภาพ เหมือนกับว่าถ้ากลุ่มคนที่เกิดการหลังค่อมจากความเคยชิน เช่นอาจจะติดการไหล่ห่อหรือการนั่งค่อมๆการบริหารเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะทำให้เขาสามารถยืดแล้วก็มีความอกผายไหล่ผึ่งขึ้นมาได้ ก็จะทำให้ตัวความค่อมของหลังเนี่ยเขาดูลดลงได้ ก็เป็นการบริหารอันหนึ่งที่ช่วยให้เกิดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ แล้วก็พัฒนาบุคลิกภาพให้ดีขึ้นได้
แล้วอย่างคลิปที่เขามีการพูดว่าทำให้มีความสูงเพิ่มขึ้นนี่เป็นยังไงครับ
ถ้าในเรื่องของความสูงเนี่ยเนื่องจากถ้าเกิดว่าเราก้มกับเรายืดตัวตรง เราก็จะเห็นแล้วว่าความสูงของเราเนี่ยมันจะขึ้นโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นความสูงที่ขึ้นเนี่ยไม่ได้ขึ้นด้วยตัวโครงสร้าง แต่ความสูงที่สูงมากขึ้นเนี่ยสูงขึ้นจากบุคลิกภาพ จากที่เราก้มพอเราเงยปุ๊บมันก็จะมีความสูงขึ้นโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ตัวตรงอยู่แล้วไม่ได้มีความค่อมหรือไม่ติดนิสัยหลังค่อม การบริหารพวกนี้อาจจะไม่ได้ทำให้ความสูงสูงขึ้น
แม้ท่านี้จะช่วยเรื่องของอาการหลังค่อมได้แต่อย่างไรก็ตามควรมีการหาสาเหตุของหลังค่อมที่ชัดเจนก่อน
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราหลังค่อมเนี่ยอันดับแรกเนี่ยอาจจะต้องดูก่อนว่าสาเหตุของหลังค่อมของเราคืออะไร มีส่วนที่มันเป็นความผิดปกติของโครงสร้างหรือเปล่า เช่น บางคนอาจจะมีภาวะเรื่องของกระดูกพรุน แล้วอาจจะเคยมีการทรุดของตัวกระดูกสันหลัง ถ้าเกิดว่ามันมีการทรุดของกระดูกสันหลังแล้ว การบริหารด้วยท่าต่างๆ อาจจะไม่สามารถช่วยให้หลังกลับมายืดตรงได้ เพราะมันมีความผิดปกติของตัวโครงสร้างไปแล้ว เพราะฉะนั้นอาจจะต้องดูแก้ไขในส่วนของตัวโรค ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องของกระดูกพรุนอาจจะต้องเช็คเรื่องมวลกระดูกแล้วก็รักษาเรื่องกระดูกพรุนเพื่อไม่ให้เกิดการทรุดตัวหรือยุบตัวของกระดูกสันหลังเพิ่มขึ้น
คนส่วนใหญ่จะเริ่มหลังค่อมเมื่ออายุเท่าไหร่ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับบุคลิกภาพด้วย บางคนอายุไม่เยอะแต่ด้วยนิสัยและบุคลิกภาพก็อาจจะทำให้เขามีความผิดปกติได้ ส่วนโรคที่ทำให้เกิดหลังค่อมในคนที่อายุน้อยก็มีอยู่บ้าง ซึ่งอาจจะทำให้เกิดกระดูกหลังทรุดตั้งแต่ตอนวัยรุ่น แล้วก็ทำให้ตัวโครงสร้างของหลังเนี่ยมันทรุดลง แต่ว่ากลุ่มนี้จะเจอไม่เยอะ ส่วนใหญ่ที่เจอเยอะจริงๆ สาเหตุที่พบได้บ่อยที่สุดก็คือเรื่องของภาวะกระดูกพรุนและเกิดการยุบตัวของโครงสร้างของกระดูก ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นหลังจากวัยหมดประจำเดือน ซึ่งจะทำให้ฮอร์โมนเขาขาดไป พอฮอร์โมนขาดปุ๊บเนี่ยจะเกิดภาวะกระดูกพรุนที่เกิดจากการขาดฮอร์โมน พอเกิดการทรุดตัวยุบตัวก็จะเกิดการหลังค่อมลงมาได้ ส่วนใหญ่ของผู้ชายการเกิดกระดูกพรุนเนี่ยอาจจะเกิดยากกว่าผู้หญิง เพราะไม่ได้มีปัจจัยเรื่องของฮอร์โมนมามีผล แต่ก็สามารถเกิดได้ อาจจะเกิดจากการรับประทานอาหารที่ได้รับแคลเซียมไม่เพียงพอในแต่ละวัน การออกกำลังกายก็มีส่วน เพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยถ้าเกิดคนเรา นั่งนั่งนอนนอนไม่กายบริหารที่มีน้ำหนักผ่านกระดูกก็ทำให้กระดูกเนี่ยมันไม่สร้างเนื้อกระดูกก็จะเกิดภาวะกระดูกพรุนขึ้นได้เหมือนกันแต่ว่าของผู้ชายเนี่ยจะเจอได้น้อยกว่าของผู้หญิง
แพทย์แนะนำวิธีการป้องกันอาการหลังค่อมไว้แบบนี้
จริงๆถ้าเกิดว่าเรื่องของการป้องกันหลังค่อมเลยจริงๆเนี่ยหนึ่งคือเราต้องกินอาหารให้ครบ5หมู่แล้วก็โดยเฉพาะอาหารที่มีแคลเซียมนะครับเมื่อพออายุเยอะขึ้นการบำรุงด้วยแคลเซียมการบริหารร่างกายการออกกำลังกายพวกนี้มีส่วนกระตุ้นในการสร้างกระดูกก็จะป้องกันในเรื่องของหลังค่อมที่เกิดจากภาวะโครงสร้างของกระดูกผิดรูปหรือกระดูกทรุดตัวส่วนในเรื่องของหลังค่อมที่เกิดจากท่าทางของคนไข้เนี่ยเราสามารถปรับบุคลิกภาพได้เหมือนกับในคลิปวิดีโอที่เขาสอนเนี่ยก็สามารถมาใช้ในเรื่องของการปรับบุคลิกภาพทำให้กล้ามเนื้อในส่วนที่ดึงหลังดึงไหล่เนี่ยมันแข็งแรงก็จะทำให้ลักษณะท่าทางเราเนี่ยอยู่ในท่าที่หลังไม่ค่อมได้นะครับแต่ถึงยังไงก็ตามถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ามีหลังค่อมอาจจะต้องเช็คนิดหนึ่งว่าหลังค่อมนั้นเนี่ยมันมีปัญหาความผิดปกติของโครงสร้างหรือเปล่า
ดังนั้นสรุปแล้วคลิปแนะนำการยืดกล้ามเนื้อป้องกันหลังค่อมที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
จริงๆก็สามารถแชร์ได้นะครับเพราะว่าเป็นการปรับกล้ามเนื้อปรับบุคลิกภาพนะครับทำได้แต่ถ้าเกิดคุณสงสัยว่าตัวเองมีภาวะหลังค่อมแล้วจะใช้ท่านี้อยากแนะนำไปพบแพทย์ก่อนว่าเรามีสาเหตุอย่างอื่นหรือเปล่าที่อาจจะทำให้เกิดภาวะหลังค่อมได้
การรักษาอาการเจ็บป่วยใดๆควรได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์เพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดก่อนนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนสร้างสรรค์สื่อ สื่อสร้างสรรค์สังคม